เรื่องจริงผ่านจอ
นับวันนะครับเหตุการณ์ปล้นชิงวิ่งราวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงวิธีการจัดการกับเหยื่อของคนร้ายก็ทวีความรุนแรงและป่าเถื่อนเพิ่มตามไปด้วยโดยที่เหยื่อไม่มีทางสู้แต่อย่างใด นะครับเราไปชมเรื่องราวอันโหดร้ายเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณที่ทำงานของผู้เสียหายแถวถนนสิรินธรพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลบางพลัด ในช่วงเวลาตีสามเมื่อผู้เสียหายกำลังเดินกลับเข้ามาที่ทำงานเพื่อจะทำงานต่อแต่แล้วอยู่ๆก็ได้มีชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ตรงเข้ามาหาเขาเพื่อจะทำอะไรสักอย่าง
อ๋อ ก็เห็นรถเขาผ่านมาแบบเออผ่านไปแล้วก็เห็นแสงไฟวบเข้ามา แล้วก็ชะลอแล้วก็จอด แล้วก็กระโดดลงจากรถ แล้วถือมีดจี้เข้ามา เนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนร้ายได้ฝากบาดแผลฉกรรจ์ไว้ที่หน้าของเขาซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นจะเป็นภาพที่เขาจะไม่มีวันลบออกไปจากความจำ
เพิ่งเลิกงานมาเลิกงาน แล้วก็เลยพอดีว่าจะไปซื้อของในเซเว่นซื้ออะไรกิน พอเดินข้ามไปก็ไม่มีอะไรหรอก ตอนเดินกลับมาก็เดินมาไม่ได้คิดอะไร แล้วก็เห็นขี่ผ่านไปปุ๊บ ก็เห็นย้อนสอนกลับมา นึกว่าจะมาถามทางอะไร
ในตอนแรกผู้เสียหายคิดว่าสองคนร้ายน่าจะเข้ามาถามทางแต่เมื่อหนึ่งในคนร้ายเดินเข้ามาชักอาวุธมีดออกมาและตรงเข้ามาหาเขา แม้ผู้เสียหายสังเกตเห็นแล้วว่าภัยกำลังมาถึงตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะหนีเอาตัวรอดได้คนร้ายได้พูดข่มขู่ซึ่งผู้เสียหายก็ยอมทำตามแต่โดยดี ก่อนที่คนร้ายจะลงมือกับเขาอย่างอำมหิต
ถามว่ามึงมีอะไรมึงเอามาให้หมด ผมก็ยังไม่ได้พูดอะไรผมก็อึ้งอยู่ ทีนี้ก็ มันก็มึงเอามาให้หมดมันก็ใส่เลย
แล้วพี่คิดว่าตอนนั้นเขาจะมีอาวุธอะไรคือเห็นมาตั้งแต่แรกเลยไหมคะว่าเขามีมีดอะไร
ครับมันก็ถือลงมาจากรถนะ มันเตรียมพร้อมไปแล้ว
จากลักษณะพฤติกรรมของคนร้ายแสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนน่าจะกระทำการเช่นนี้มาแล้วหลายครั้งเพราะการลงมือทำด้วยความใจเย็นและไม่มีอาการหวาดกลัวแต่อย่างใด ที่สำคัญคนร้ายลงมือในสถานที่ที่ไม่ใช่ทางเปลี่ยวและรู้จักเส้นทางในการหลบหนีเป็นอย่างดี ที่สำคัญคนร้ายยังรู้วิธีที่จะไม่ให้เหยื่อจดจำพวกเขาได้ด้วย
ก็ตั้งใจนะครับแบบเขา จะถือแทงแล้วทีนี้ก็ ฟันก่อน หลังจากเกิดเหตุก็เข้าไปเรียก พี่ที่นี่เลยครับ
อืม
แล้วพาไปโรงพยาบาลหน่อยอย่างเงี้ย พาไปเย็บแผลหน่อย
ลึกไหมคะพี่
ก็เลยเย็บนอกเย็บในห้าสิบสองเข็มครับ
เย็บกี่เข็ม แล้วได้ไปแจ้งความไหมคะ
ก็แจ้งครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาว่าอย่างไงบ้าง
แจ้งก็เขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรแจ้งแบบ ก็ ไม่ได้นัดอะไรอีกเลยนัด
ก็คือไปลงบันทึกประจำวันเฉยๆเราได้เอากล้องวงจรปิดให้เจ้าหน้าที่ดูไหม
ครับผม ให้ดูครับไลฟ์ไปเป็นแผ่นซีดีไปให้เลย
ก็ก็รับไว้เฉย
ครับผม
หากผู้ใดพบเห็นหรือรู้เบาะแสของคนร้ายทั้งสอง ก็สามารถแจ้งเบาะแสมาได้ตลอดเวลานะครับเพราะพฤติกรรมไม่กลัวกฎหมายพวกเขา จึงเป็นบุคคลอันตรายต่อสังคมครับ
ไม่ได้เสียดายอะไรหรอกครับไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะ
ทางรายการเราหวังว่าเจ้าที่ตำรวจควรจะเร่งติดตามโจรโหดทั้งสองคนนี้มาลงโทษโดยเร็วที่สุด เอาละครับท่านผู้ชมมีรูปพรรณสันฐานและจำลักษณะคนร้ายได้ก็สามารถแจ้งมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ได้ตลอดเวลาช่วยกันครับอย่าให้โจรประเภทนี้ลอยนวลอยู่ในสังคม